ดอกไม้สวยงามหนึ่งดอก มอบให้คุณผู้ชมที่เลื่อนผ่านมาดูคลิปนี้ มันเป็นดอกไม้ยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ในการประชุมครั้งหนึ่งมีผู้แทนจาก สาม ประเทศเข้าร่วมประชุม โดยมีผู้แทนประเทศละ สาม คนจำนวนวิธีทั้งหมดที่จะจัดให้ผู้แทนแต่ละประเทศต้องนั่งติดกันในการประชุมโต๊ะกลมเท่ากับเท่าใดนะ มีอยู่ สาม ประเทศ ประเทศละ สาม คน จะเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม โดยที่ประเทศเดียวกันจะต้องนั่งติดกันเนี่ย เราก็มัดจำนวนผู้เข้าประชุมในแต่ละประเทศทั้ง สาม ประเทศประเทศละ สาม คนก่อน มัดจะได้ สาม ก้อน สาม ก้อนนี้เรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม ก็ได้สามลบหนึ่งแฟกนะ เสร็จแล้วเนี่ยแต่ละประเทศนะมีผู้เข้าร่วมประชุมประเทศละ สาม คน ก็สามแฟกประเทศหนึ่งก็สามแฟกอีกประเทศหนึ่งก็สามแฟกอีกประเทศหนึ่งก็สามแฟกก็คือสามแฟกคูณยกสามแฟกคูณสามแฟกคูณสามแฟกแล้วก็เรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมก็คูณไปอีกสามลบหนึ่งแฟกนะ รวมกันก็จะได้สามแฟกเท่ากับหกก็คือหกยกกำลังสามคูณสองแฟกสองแฟกก็เท่ากับสอง หกยกกำลังสามคูณสองเท่ากับสองร้อยสิบหกคูณสองเท่ากับสี่ร้อยสามสิบสองวิธีนะข้อนี้ถ้าเราเอามาวาดรูปประเทศละสีจะได้ดอกไม้อันสวยงาม